ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์กิตติศักดิ์ ณ สงขลานะครับ ในปีการศึกษานี้ผมรับผิดชอบ การสอนในรายวิชาเทคนิคการศึกษาระดับอุดมศึกษานะครับ หรือว่า Technical of Higher นะครับ Learning นะครับ รหัสวิชาก็คือ ศูนย์ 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 นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับจำนวนหน่วยกิตสองจำนวนหน่วยกิตสองนะครับ หน่วยกิตวงเล็บสองขีดศูนย์ขีดสี่นะครับ แต่ในปีการศึกษานี้นะครับ ก็คือจะไม่นับหน่วยกิตนะครับ สลับกับรายวิชาตรรกศาสตร์นะครับ ตรรกศาสตร์เบื้องต้นนะครับ มีอาจารย์ประจำวิชาในรายวิชานี้มีทั้งหมดสามท่านนะครับ ก็มีผมผู้ช่วยศาสตราจารย์กิตติศักดิ์ ณ สงขลานะครับ แล้วก็มีท่านอาจารย์สายหยุดมีเลิกนะครับ แล้วก็มีท่านอาจารย์ดรทองดีนะครับ ศรีตการนะครับ เป็นอาจารย์ประจำวิชานะครับ รายวิชาเทคนิคการศึกษาระดับอุดมศึกษาเป็น รายวิชาที่อยู่ในกลุ่มของหมวด วิชาศึกษาทั่วไปนะครับ